เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ แต่คลิปนี้จะเป็นแบบสูตรคำนวณค่ะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้คุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าปกติแล้วสมัยก่อนดิฉันจะลงให้แต่สูตรเก็บสถิตินะคะ ซึ่งจะไม่มีสูตรให้ดู แต่อันนี้จะเป็นแบบคำนวณนะคะ ซึ่งจะมีสูตรให้ดูนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะ สำหรับสูตรที่ดิฉันจะลงให้นะคะ ก็จะบอกอยู่ในหลายๆคลิปว่าจะเป็นสูตรที่ไม่ยากนะคะ สูตรง่ายๆ ทำแบบง่ายๆ ไม่ยากซับซ้อนนะคะ เพราะว่า คุณผู้ชมดูดิฉันทำได้ คุณผู้ชมต้องทำได้นะคะ ถ้าแบบยากๆก็จะเอาไว้เวลา ตัดสรุปให้คุณผู้ชมค่ะ แต่งวดนี้สรุปเลขให้อาจจะเลขเยอะนิดนึง เพราะว่าไม่ไม่กล้าตัดดับอีกแล้วค่ะ ตัดดับหลายงวดแล้ว แล้วมันก็ ไอ้เลขดับนั่นแหละค่ะ มันก็มางวดนี้ก็พยายามจะไม่ตัดดับแล้วนะคะ ก็เอาเอามันก็จะเยอะหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวก็พยายามจะตัดตัวที่เน้นๆมากที่สุดค่ะ เราก็มาดูสูตรในงวดนี้กันค่ะ สูตรนะคะก็สูตรอันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่างก็ ใช้หลักแสนนะคะ หลักหมื่นหลักพันรางวัลที่หนึ่งนะคะ บวกกับหลักสิบ เลขท้ายสองตัวค่ะ หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับสิบนะคะ ก็คือศูนย์ค่ะ ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่นะคะ สี่บวก สามเท่ากับ เจ็ด เจ็ด บวก สองเดี๋ยวนะคะ ศูนย์ดิฉันงงหก ศูนย์บวกสี่ เท่ากับสี่นะคะ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสอง เท่ากับเก้า อันนี้หลุดนะคะสำหรับในงวดนี้คือหลุด ฉันคิดผิดไหมนะคะ เดี๋ยวดูแป๊บนึง สี่บวกหก อ่ะงวดนี้หลุดนะคะ งวดนี้หลุดค่ะ งวดต่อมาค่ะ เจ็ดนะคะ บวกสามเท่ากับสิบนะคะ สิบก็คือศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์ เท่ากับ ห้าค่ะ ห้าบวกสี่ เท่ากับ เก้านะคะ เก้าบวกสาม เท่ากับ เก้าบวกสามนะคะ เท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับ สี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ ถูกละ เจอ เจองวด งวดอันแรกนี้ผิดก็เลยงงเลยนะคะ หวยออกนะคะ ศูนย์เก้าสาม ล่าง หนึ่งสี่ ค่ะ เข้าที่สี่นะคะ สูตรมันมีเข้ามีหลุดนะคะ จังหวะช่วงนี้คือมันมาตรงกับงวดที่เข้างวดที่หลุดพอดีนะคะ งวดต่อมาค่ะ มันดันไปเป็นหลักสิบนะคะสำหรับงวดนั้น หลักแสนนะคะ บวกหลักหมื่นนะคะ บวกหลักพันของรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายสองตัว แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับ แปด แปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง สิบสองก็คือสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนะคะ หวยออกนะคะ หนึ่งเก้าหกล่างห้าแปดนะคะ ก็เข้าที่ แปดค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เข้าหลักสิบด้วยนะคะสำหรับงวดนี้ อันนี้มันก็ที่มันหลุดมันก็ดันไปเป็นหลักสิบอีก แต่ว่าสูตรนี้มันไปหลักสิบมากกว่านะคะ งวดต่อมาค่ะก็เช่นเดิมนะคะ หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขท้ายสองตัวนะคะ หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวก สี่นะคะ แปดบวกสี่เท่ากับ สิบสอง สองบวก สามเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับ เจ็ดนะคะ หวยออกนะคะ ห้าหนึ่งเก้าล่าง สี่เจ็ดค่ะ เข้าที่ เจ็ดนะคะ หลักหน่วยนะคะ นี่เป็นสูตรหลักหน่วยค่ะ งวดต่อมาค่ะ ก็ใช้หลัก แสนนะคะ บวกหลักหมื่นบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขท้ายสองตัว แปดบวกหนึ่งเท่ากับ เก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ด เอ็ด หนึ่งนะคะ สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้านะคะ เก้าบวก สาม เท่ากับสิบสองก็คือสอง สองบวกสองเท่ากับสี่นะคะ หวยออกนะคะ สี่หนึ่งหนึ่งล่างเก้าสองนะคะ เข้าที่ หลักหน่วยอ่ะสองนะคะ ดิฉันก็ไปเห็นหลักสิบ มันก็มาที่หลักสิบด้วยอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เข้าทุกงวดนะคะ หลักสิบ งวดนี้ก็ไม่ได้เข้า มันเข้างวดนี้ งวดนี้ก็ไม่เข้า แล้วก็มาเข้าหลักสิบอันนี้ แต่ว่าเน้นไปที่หลักหน่วยนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เรามาดูงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์กันนะคะ ใช้หลักแสนนะคะ บวกหลักหมื่น บวกหลักพัน รางวัลที่หนึ่ง บวกหลักสิบ เลขท้ายสองตัว สองบวกเก้า เท่ากับ สิบเอ็ด ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ด เท่ากับแปด แปดบวกเก้า เท่ากับสิบเจ็ด ก็คือเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสี่ เท่ากับ สิบเอ็ด ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสาม เท่ากับ สี่นะคะ สี่บวกสอง เท่ากับหกค่ะ ถูกไหมนะคะ เจ็ดบวกสี่ เท่ากับสิบเอ็ด หนึ่ง หนึ่งบวกสาม เท่ากับสี่ สี่บวกสอง เท่ากับหก เจ็ดหนึ่งสี่หก จะมาไหมนะคะ หลักสิบ เอ้ย หลักหน่วย ขออภัยค่ะ หลักหน่วยล่างในงวดนี้นะคะ สำหรับ เจ็ดหนึ่งสี่หก นะคะ นี่สูตรแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมีสูตรที่สองค่ะ เดี๋ยวดิฉันเขียนวันที่ไว้ก่อน สิบหก กพเรามาดูสูตรที่สองกันนะคะ สำหรับสูตรนี้ก็จะมีการคูณเข้ามานิดนึง สูตรนี้จะมีสาม สามตัวนะคะ ใช้หลักร้อยนะคะ รางวัลที่หนึ่งบวกกับหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวคูณสองนะคะ สี่คูณสองนะคะ เท่ากับแปดค่ะ เจ็ดบวกแปดนะคะ เท่ากับ สิบห้านะคะ ห้านะคะ ลดหนึ่งเหลือสี่ ห้าบวกสาม เท่ากับแปดค่ะ หวยออกนะคะ แปดศูนย์ห้า ล่าง ศูนย์แปด นะคะ เข้าที่ แปด นะคะ อันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะคะ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกกับหลักหน่วยคูณสอง หลักหน่วยสองตัวคูณสองนะคะ แปดคูณสองเท่ากับสิบหก แปดนะคะ บวกกับหกเท่ากับสิบสี่นะคะ สี่ลดหนึ่งเหลือสาม สี่บวกสาม เดี๋ยวนะคะ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกนะคะ สี่ สาม เจ็ด หวยออกนะคะ ศูนย์เก้าสาม ล่าง หนึ่งสี่ ค่ะ เข้าที่สี่นะคะ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณไม่ใช่คูณบวกกับ หลักหน่วยเลขท้ายสองตัวคูณสองนะคะ แปด ศูนย์บวกแปดเท่ากับ แปด แปดลดหนึ่งเท่ากับเจ็ด แปดบวก สามเท่ากับ สิบเอ็ด ก็เข้าที่หนึ่งเก้าหกล่างห้าแปดนะคะเข้าที่แปดค่ะ งวดต่อมานะคะหลักพันนะคะ รางวัลที่หนึ่งไม่ใช่หลักพันหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกกับหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวคูณสองค่ะ แปดคูณสองเท่ากับสิบหกนะคะเท่ากับหก หนึ่งนะคะบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดลดหนึ่งเท่ากับหก เจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ค่ะ หวยออกนะคะ ห้าหนึ่งเก้าล่างสี่เจ็ดค่ะเข้าที่เจ็ดนะคะสามงวดแล้วนะคะที่เดินมาเส้นตรงนี้เลยนะคะ งวดต่อมาค่ะก็ใช้หลัก ร้อยนะคะรางวัลที่หนึ่งบวกกับหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวคูณสองนะคะก็เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่นะคะ ห้าบวกสี่เท่ากับ เก้าค่ะ เก้านะคะลดหนึ่ง เหลือแปด แปดนะคะ เดี๋ยวนะคะ เก้า อ๋อดิฉันเขียนด้วยปากกาผิด แปดนะคะเก้าบวกสาม เท่ากับเก้า สองนะคะ หวยออก สี่หนึ่งหนึ่งล่างเก้าสองค่ะเข้าที่สองนะคะ งวดต่อมานะคะคืองวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะคะก็มาดูกันค่ะหลัก ร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกกับหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวคูณสองนะคะสองคูณสองเท่ากับสี่ค่ะ สี่นะคะบวกกับสี่เท่ากับแปด แปดลดหนึ่งเท่ากับเจ็ด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ จะมาไหมนะคะสำหรับหลักหน่วยล่างนะคะในงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ เจ็ด แปด หนึ่งนะคะจะมาไหมนะคะสำหรับ เจ็ด แปด หนึ่ง สามตัวนี้นะคะก็มาดูอีกสูตรหนึ่งนะคะว่าเขาจะชนกันไหมนะคะ แต่ก็ต้องขอเตือนนะคะว่าชนกันก็ใช่ว่าจะมาเสมอไปนะคะ ชนกันที่เลขเจ็ดและเลขหนึ่งนะคะสำหรับหลักหน่วยล่างนะคะสองสูตรนี้ ยังไม่เคยลงนะคะสำหรับสองสูตรนี้ ก็ ดูงวดก่อนหน้านี้นะคะ ชนกันที่เก้าและสองชนกันที่เจ็ด ชนกันที่แปด เจ็ด ชนกันที่สี่นะคะ งวดนี้เห็นไหมถ้ามันมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดถึงมันจะชนกันมันก็หลุดนะคะอันนี้ชนกันที่สี่แต่ว่าสูตรนี้มันหลุด ก็ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดมันก็จะไม่ชนกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งกรณีให้คุณผู้ชมดูไว้นะคะ เผื่อสูตรใดสูตรหนึ่งหลุด ไอ้เลขที่มันชนกันอาจจะไม่เข้านะคะ แต่งวดนี้เขาชนกันสองเลขก็คือเลข เจ็ดกับเลขหนึ่งนะคะจะมาไหมนะคะสำหรับในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะอันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะคะสองสูตรนี้ยังไม่เคยลงนะคะ ก็สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะที่ยังไม่เคยกดติดตามนะคะฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับช่องนี้เป็นช่องเลขเด็ดคนวางเลขโลโก้สีเหลืองนะคะลงแต่หวยไทยค่ะส่วนช่องคนวางเลข Channel นั้นเป็นช่องหลักซึ่งจะลงให้ ฮานอยและก็หวยลาวนะคะโลโก้สีแดงค่ะ อันนั้นไม่ได้ลงหวยไทยให้แล้วนะคะสำหรับหวยไทยจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้หมดจะแบบสูตรคำนวณและแบบเก็บสถิตินะคะสำหรับเก็บสถิติจะลงให้ก่อนวันหวยออก สองถึงสาม วันค่ะส่วนแบบสูตรคำนวณนั้นจะมีทั้งสรุปบนและสรุปล่างให้นะคะสำหรับในงวดนี้จะปรับเปลี่ยนการลงให้ใหม่นะคะเพราะว่า ไปตัดดับตัดอะไรมากมายมันก็เลยหลุดไปเลยนะคะ ก็งวดนี้อาจจะเลขเยอะกว่าเดิมนิดนึงแต่ก็จะตัดเลขที่เน้นมากที่สุดนะคะจะไม่ตัดดับแล้วนะคะเพราะว่าตัดดับมาสองงวดหลุดทั้งสองงวดเลยค่ะ ก็หวังว่าแนวทางที่ฉันลงให้สูตรคำนวณที่ดิฉันลงให้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ